สวัสดีค่ะ
<laughs>
เกม
มิวสิกมาทำอะไร
เล่นบ้านไอติมครับ
บ้านไอติมว้าว บ้านไอศครีมนะฮะอยากจะมาก็ไม่ได้มาสักทีได้มาวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะฮะเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูกันนะฮะ เอ้ย ระหว่างนี้นะครับเราก็จะรอทางเข้านะฮะวัดส่วนสูงกันนะฮะมิวสิกสูงเท่าไหร่แล้ว สูงกี่เซนแล้ว
100 กว่า
<laughs> 100 กว่า เดี๋ยวรอมามีก่อนเดี๋ยววัดส่วนสูง ไปนั่งรอด้านในเร็ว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  โอเคครับ นั่งรอมามีก่อนเดี๋ยวไปจับอะไรนะ ห้ามจับนะ100อ้วนไม่ถึง135พี่แอมเกิน เอาไป มามีไป มาเลยไปเลย
เข้าแล้ว
โอ้โหทางเข้าแล้วโอ้โห ไอติมโดนัทเค้กมิวสิกไปแล้วไปแล้ว น้องมา มิวสิก เฮ้ยพี่อ้วนอ้วนดูไปกินอะไรอ่ะ เฮ้ยมันขึ้นไปได้เหรอ มีทางขึ้นด้วยเหรอ โอ้มีบันไดด้วยเหรอครับ
โอ
โอ้้
ไปกัน ว้าว
โห น้องกินไอศกรีมแล้ว ไปแล้วไปแล้วน้องไปแล้ว
พาพี่สิงมาที่นี่หลายวันเลย
ได้เลยครับโอ้โห น้องขึ้นไปกินไอศกรีม ไป อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ นะมันก็จะมีโซนไอศกรีมระวังด้วยครับค่อยๆเดินเดี๋ยวเราจะขึ้นไปโอ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบ้านไอศกรีม มิวสิก
มีสไลเดอร์ด้วย
โอ้มีสไลเดอร์ด้วย ร้อนตูดพอดีสไลเดอร์ โว้
สไลเดอร์ดีกว่า
โอ้ย มันร้อนตูดหรือเปล่า โอ้ย
มันร้อนก้น
ร้อนก้นร้อนก้นไม่ไป
เอาไปลงไปกับพี่แอมไป
ตัว
ไปเดี๋ยวพี่แอมไปแล้วไป
ไป มันมีสิทธิ์จะลงไหมมีสิทธิ์จะลงสไลเดอร์ไหม
น้องน้องป๊าป๊า
โอ้โหโหดมากเลย
น้องป๊าป๊าป๊า
อันตรายนะคะเด็กๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องน้องน้อง
พี่แอมมาเอาไปคนนี้ไปด้วย เดี๋ยวเราไปกับพี่แอมรอพี่แอมก่อนค่ะ
ให้พี่แอมมารับให้พี่แอมมารับ รับโอ้โหเป็นดินแดนแห่งบ้านเค้ก ที่เด็กๆใฝ่ฝันเลย มิสิกลงไปมิสิกตามไป
พาไปลงหน่อย
เอาเลย
ไปนั่งเลยเห็นเพื่อนมาให้เพื่อนไปก่อน เอาไปก่อนเลยค่ะ
อ่ะไปเลยไปเลยค่ะลูก
ไปก่อนเลยค่ะ
ไปเลย
ดูดิเพื่อนผู้หญิง
ปิ้ ว
ไปก่อนได้เลยค่ะลูก ไปเลยค่ะ
ไปก่อนเลยค่ะ
ไปเลยค่ะหนูไปก่อนเลยลูก
ไปเลยค่ะ
ไป
ไปเลย ให้เจ้าหญิงเอลซ่าไปก่อน
ไม่ใช่เจ้าหญิงเอล
ไม่ใช่เหรอคะคืออะไรสโนไวท์
เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า
อ๋อซินเดอเรลล่า
ไม่เอาไม่กล้าก็ไม่ต้องลงไปไปทางอื่น ไป
สิ
วิว ไปลงไปหาพี่แอม ไป
ไปลง
อยากลงอามีถ่ายหน่อยแล้ว พี่ศึกมาหาป๊า
อ่ะ พี่เสกลงกับป๊าป๊า
นี่ไปกับป๊าป๊า
มันติดมันติด
เจ็บไหม
กว่าจะถึง มันร้อนใช่ไหม ดินแดนแห่งไอศครีม
เอ้ารองเท้าหายไปข้าง รองเท้าอยู่ไหนอะ
น้องจะหามา
รองเท้าอะ เท้าน้องอะ รองเท้าหาย เธอมีไปหารองเท้า ไปหารองเท้าก่อน
ไม่ได้ที่เราใส่กันเราก็ต้องส่ง
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้
เจอแล้ว โอ้บอกแล้วให้ใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบไปดี
ทำไมไม่ใส่แบบสวม
ไป ไป โอ้ขึ้นข้างบนเลยเหรอ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ ตอนนี้มิวสิกอยู่ที่ไหนครับ ว้าว เราดูวิว
มันอยากลงไปดูค่อยๆเดินลูก งำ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 
น้องยำแมมเร็ว กิน
งำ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 
น้องกินเค้กเหรอโอริโอ
โอริโอยะ
โอริโอ เอ้ยยำยำยำ
เราไปดูบ้านขนมขิง้
โอ
ไปดูบ้านขนมปังขิง
เดี๋ยวก่อนเราจะกลับเออโซโซ
ว้าว
งำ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 
โอ้บ้านพี่ขนมปังขิง โอ้
มีสามหลัง นู่น
ไปเดี๋ยวเราไปลุยบ้านพี่ขนมปังขิงกัน ไปภารกิจเรา เตรียมจับมือพิสิกด้วย จับมือมิวสิกด้วยเดี๋ยวลื่น
ไปค่ะ
อุ้ยเข้าบ้านหิมะก่อนไหมไม่ได้เขาสร้างอยู่หรือเปล่า
ไม่อยากสร้างไม่เสร็จ
โอ้นึกว่าบ้านหิมะ ไม่ใช่นะฮะ สร้างยังไม่เสร็จ <laughs>
ห้ามจับหน้าห้ามจับจมูกอ่ะลูกเดี๋ยวต้องล้างมือก่อน
เอาเลย ไประวังลื่นนะระวังลื่นนะ โอ้ยชิบสไปเดอร์แมน ไปแล้วครับไปบ้านขนมปังขิงแล้วครับ มีน้ำกินด้วย อุ้ยตรงนี้มีน้ำด้วย โอ้
มีน้ำแต่เขาไม่ได้ให้เล่น
โห นี่น้ำพุแล้วก็ไหลลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปในบ้านก่อน
เอ๊ะ จ้าเอ๋แยมแยมจ้าเอ๋
โอ้ หน้าต่างหน้าต่าง
น้อง
มิวสิก
พี่เด็กรอด้วยสิคะ
ติ่งรอน้องด้วย เร็ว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  เย้
บ๊ายบายยัง
โอ้โห
แตงโมไหนแตงโมคะ
เข้าไปในบ้านพี่ขนมปังขิง วู้ฮู้ ครับ
แต่ว่าพี่อยากเดินไปตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ
ตรงนู้นเหรอโอ้ตรงนู้นมันเป็นฟาร์มแกะ
พี่อยากไปฟาร์มแกะ พี่อยากไปฟาร์มแกะ
มันคนละที่กัน
ไปไม่ได้ลูก
โอ้
ที่แกะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่ขนมปังขิงนะครับ แดดแรงมากๆมีเค้ก2ชั้นด้วย เค้ก2ชั้นเลยนะ เดี๋ยวจะให้ไปแอบตรงนู้นนะป๊าป๊าจะนับนะเดี๋ยวไปแอบตรงนู้นนะ ป๊าป๊าจะนับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอ้าหาเลยหาแล้วนะ ใครไม่แอบโป้งอยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า ไม่มี ไปเปิดประตูไป ไปแล้วครับตามหา ภารกิจตามหาเด็กๆนะครับ โอ้ กินขนมช็อกโกแลตก่อนดีกว่าไหมพักกินช็อกโกแลตก่อน หาเด็กๆก่อนเฮ้ย ป้องพี่แอม แสดงว่าอยู่ในนี้กันแน่เลยโป้ง เข้าไปได้ยังไง โอ้โห นี่มันเป็นขนมเค้ก2ชั้นนะระวังตกนะคะ
เตรียม
มากินไอ้นี่กันเร็ว น้องมากินไม้อันนี้กันเร็ว งำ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  ติกระวังครับเอ้าติกไปกินลูกอมแล้วกินอมยิ้มงำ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  Music มาเดินซิกแซกซิกแซกซิกแซก ระวังตก ไป โอ้นี่ต้นอะไรเนี่ยทอฟฟี่ ไอ้โห กินได้ไหมเนี่ย อมยิ้มเนี่ย ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง หุยหุยหุยไอติมแมกนัม ไอติมไอติมไอติม
ไปข้างนอกกินไอติมกัน
โอเคได้เลยครับนั่งนั่งนั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อน โอ้ ก็ กินตรงไหนคะ กินตรงไหนคะ
กินแล้วพี่ก็กลับมาที่นี้
โอเค เสร็จแล้วนะฮะสำหรับคลิปรีวิวนะฮะบ้านไอติมนะฮะ คลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เด็กๆบ๊ายบายติดตาม Music Hahaha ด้วยนะ ติดตาม Music Hahaha ด้วยนะฮะ
เอาแม่ขึ้นให้น้องดู
ไปพี่จะไปเอาไอติมแล้วพี่ก็เอามาหนู